สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับหมวยอีกแล้ว แล้วก็วันนี้นะคะหมวยจะมาแชร์ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ทุกๆคนนะคะ ตามหานะคะทุกคนรู้ไหมว่าส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงพออายุมากขึ้นนะคะ หรือว่าผู้ชายที่แบบว่าอายุมากขึ้นเนี่ย มักจะมีปัญหากันก็คือเรื่องเส้นผมนะคะ ผมร่วงผมบางนะคะ เริ่มรู้สึกไม่มั่นอกไม่มั่นใจตัวเอง แล้วก็มักจะสอบถามเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ว่ามีแชมพูหรือว่ามีสเปรย์ที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะทำให้ลดร่วงนะคะ ลดผมร่วงเร่งผมงอก หรือว่าช่วยให้แบบว่าผมมันแบบแน่นขึ้นน่ะมีไหมอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะหมวยจะมาอัดคลิปนะคะ แชร์นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เพื่อนๆแบบว่าอยากได้นะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ใช้แล้วเห็นผลด้วยนะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ แล้วก็ไปเจอกันในคลิปค่ะ มาค่ะ ก็คือผลิตภัณฑ์นะคะ แชมพูนะคะ คู่กับสเปรย์ ที่บำรุงเส้นผมตัวนี้นั่นเองนะคะ ที่หมวยจะมาแนะนำในคลิปนี้นะ ก็คือจะเกริ่นก่อนนะคะว่าแชมพูกับสเปรย์ตัวนี้มันจุดเริ่มต้นมาจากน้าหมวยนะคะ ที่เขาแบบว่าศีรษะล้านนะคะ ทุกคนล้านมาประมาณ สามสิบ กว่าปีนะคะ เท่าที่หมวยจำความได้นะ ก็คือตรงเนี้ยล้านหมดเลยนะคะ แล้วก็เหลือแต่ผมแบบตรงตรงประมาณท้ายทอยนะคะ แล้วก็ เอ่อเขาก็มักจะแบบว่าเอาผ้านะคะ ใส่ที่คาดผมแล้วก็คาดไว้อยู่ตลอดเวลาทุกคน แล้วปรากฏว่าเวลาผ่านไปไม่ได้เจอเขาแบบ หลายปีเหมือนกันนะคะ เขาวิดีโอคอลมาทุกคน แล้วปรากฏว่าแบบว่าผมเขาอะมันขึ้นนะคะ ขึ้นจนกระทั่งแบบว่าสามารถที่จะไปดัดผมได้อะทุกคน ดัดผมได้อะทุกคนคิดว่ามันขึ้นขนาดไหนนะคะ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบว่า เออ พอดีช่วงนั้นน่ะ แฟนหมวยอะแบบเหมือนกับว่าเขาเริ่มแบบว่าเริ่มตรงเนี้ย ตรงข้างหน้าเนี่ยเริ่มไปละ เพราะว่าเขามีที่บ้านเขามีกรรมพันธุ์นะคะ กรรมพันธุ์แบบว่าศีรษะล้านอะไรแบบเนี้ย น้องชายก็ล้านนะคะ ล้านหมดหัวแล้วเนาะ แล้วทีเนี้ย เขาก็แบบว่ากังวลใจทุกคนไม่กล้าที่จะแบบว่าไปตัดผมเลยนะคะ ไม่กล้าตัดผมเลยพยายามแบบว่าไว้ผมยาวๆอ่ะทุกคนไว้ผมยาวๆเพื่อแบบว่าบังนะคะ จุดบกพร่องของศีรษะของตัวเองนะคะ ทีนี้เราก็เลยเออไปสั่งนะคะ สั่งซื้อตัวนี้แหละมาทดลองก่อนทุกคนเอามาให้แฟนทดลองปรากฏว่าพอหลังจากทดลองไปทุกคนใช้ต่อเนื่องนะ ตรงไรผมอ่ะมันก็มีผมขึ้นมานะคะ ผมขึ้นมาแล้วก็แบบว่า ตรงกลางศีรษะก็แบบว่าผมมันก็ขึ้นแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนจนปัจจุบันสามารถที่จะแบบว่ากล้าตัด skinhead อะทุกคนสามารถกล้าที่จะตัดแบบสั้นๆได้แล้ว เพราะว่าแบบว่า มันมันไม่ล้านแล้วนะคะ ผมมันก็ขึ้นดีอะไรแบบเนี้ย ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออนำมาบอกต่อนะคะ กับใครก็แล้วแต่ที่ติดตามหรือว่าดูคลิปนี้นะคะ มีปัญหานะ เส้นผมผมร่วงผมบางนะคะ หรือว่าผมร่วงแล้วมักจะไม่ขึ้นใหม่อะไรแบบเนี้ย อยากจะบำรุงเส้นผมนะคะ ก็สามารถทักเข้ามานะคะ สอบถามหรือว่ามาสั่งซื้อได้นะทุกคนนะ ตอนนี้เหมือนลงที่ร้านให้แล้วนะคะ ลงสต็อกให้แล้วนะ เอามาแชร์แบบว่า คือเหมือนไม่ได้ลงคลิปเลยนะ อันนี้เป็นคลิปแรก แต่ว่าลูกค้าสั่งไปแบบว่าเป็นร้อยร้อยขวดแล้วนะคะ ทุกคน แล้วส่วนส่วนใหญ่อะก็กลับมาสั่งซ้ำตลอดนะ ทีเนี้ยเลยมาอัดคลิปนะคะ ให้กับใครก็แล้วแต่ที่แบบว่าติดตามอยู่แล้วกำลังมองหาผลิตภัณฑ์นะคะ ที่จะไปบำรุงเส้นผมนะคะ ลดร่วงเร่งงอกใหม่อะไรแบบเนี้ย ถ้าดูคลิปนี้นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาที่นะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า สี่ เก้า สาม หก สอง ได้เลยนะคะ หรือว่าสะดวกไลน์นะคะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ เบอร์โทรตามด้านบนได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ก็จะทิ้งนะคะ ข้อมูลติดต่อหรือว่าเป็นลิงก์ไลน์นะคะ ไว้ใต้คลิปนี้อีกที หรือว่าใครที่แบบว่ามีปัญหานะคะ อยากจะสอบถามก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ